ครับสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 14:15 นาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ด้านหลังผมเป็นตึกถล่มนะครับย่านจตุจักรตอนนี้ผมก็ ยืนอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับณตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะครับ ลงพื้นที่กันเต็มตรงนี้บริเวณตรงถนนกำแพงเพชรนะครับก็ได้ปิดการจราจรนะครับเหลือแต่พี่ๆนะครับกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็ ข้าราชการหลายภาคส่วนนะครับลงพื้นที่มาบริเวณตรงนี้นะครับณตอนนี้นะครับ การรื้อถอนแล้วก็ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยด้านในนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่กำลัง นะครับเร่งนะครับช่วย อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมีรถแบ็คโฮแล้วก็รถขุดต่างๆนะครับก็มานะครับเดี๋ยวให้ไปชมกันนะครับว่าบรรยากาศ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ครับหลายภาคส่วนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาอำนวยความสะดวกนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านปภ.นะครับท่านผู้ชมนี่เยอะเลยนะครับพี่น้องประชาชนก็มาให้กำลังใจบ้างนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ นู่นกองอำนวยการนะครับอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับ ทุกคนดู นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปชมกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้มันบังนะครับบัง เป็นสังกะสีนะครับบังโอ้โหนะครับนี่ครับความเสียหายก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคน ดูนะครับตรง ตึกนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ดูครับ อากาศร้อนมากครับทุกคนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่าง เหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ ไปทางนู้น นี่ครับรถเจ้าหน้าที่ก็ มาเยอะนะครับ <coughs> ครับบรรยากาศ ตรง JJ Mall นะครับทุกคนตรงนี้ นี่ครับ นี่จะเป็นพวกพี่ๆนะครับมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับ มา เป็นน้ำดื่มนะครับตรงนี้ นี่ครับ เยอะมากนะครับหลายภาคส่วน ลงพื้นที่ช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยนะครับในครั้งนี้ นี่จะเป็น พี่ๆของ จราจรโครงการ พระราชดำรินะครับมีปฐมพยาบาลตรงนี้เป็นเต็นท์สนามนะครับ โอ้แดดร้อนมากครับทุกคน นะครับเหตุการณ์ มุมนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูมุมนี้ นะครับโอ้แดดร้อนนะครับ นี่ครับ พังยับ มูลนิธิเพชรเกษมก็มานะครับนี่ อยู่ที่นู่นเลยครับ ผมจะพาทุกคนไปดูภาพมุมสูงนะครับเป็นบนสะพานลอยนะครับ นี่ครับกองทัพบกนะครับอันนี้จะเป็นครัวของ กองทัพบกครัวพระราชทานนะครับนี่ครับ ครัวพระราชทานนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ มีกาแฟด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นครัวพระราชทานนะครับบริเวณตรงนี้ โอ้นะครับหน้า นี่ครับมีพี่ๆทหารนะครับมา ทำโรงครัวให้นะครับผู้ที่มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับนี่นะ มีรถน้ำนะครับโอ้ดีใจครับดีใจ นะครับ นี่ ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเยอะแยะนะครับ นี่นะครับจุดที่ บริการนะครับน้ำดื่มน้ำ
โอ้มีนี่คิสซี่ ก็บอกรอ standby แล้วก็ไปอยู่รอกลับเลยมีอะไรก็มาโทรหาไอ้นนท์มาเร็ว
เราก็จะไปดูนะครับข้างบนนะครับทุกคน ข้างบนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขากำลังทำงานอยู่นะครับ ถนนนะครับในเส้นนี้ได้ทำการปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ เจ้าหน้าที่กำลัง ทำการรื้อนะครับอาคาร
ตอนนี้นะครับตอนนี้
โอ้อาคารนะครับ ถือว่า คงใช้เวลานะครับ
คนในครอบครัวได้ ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านในนะครับที่คนทำงาน ที่จะเข้ามาติดต่อ กับเป็นนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ พื้นที่ที่เขาตรงส่วน แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี
นี่ครับมีรถนะครับมีรถเครน สองคันนะครับแล้วก็มี รถที่เป็นรถคีบเนาะรถคีบอีกจำนวน2คันที่กำลังเร่งนะครับ กู้ซากอาคารออกมาเพื่อจะ หานะครับผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็อาจจะมีการ เสียชีวิตด้วยนะครับนะ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งนะครับกำลังเร่งอยู่นะครับแต่ก็ ต้องแบบระมัดระวังนะครับระมัดระวังนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานกันแบบ อย่าง24ชั่วโมงครับ ด้านในจะเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายนะครับกับ ผู้คนที่จะเข้าไปใกล้ๆนะครับมีแต่หน่วยงานนะครับที่มี ได้รับผิดชอบนะครับในหน้างานนะครับ
นะครับใครที่จะขึ้นรถไปทางภาคเหนือนะครับโดยใช้สถานีหมอชิต
บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับในช่วงณเวลา 14:25 น.ครับ
ไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านจากมตกแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาจากกำแพงเพชร2แล้วกลับไปที่ หมอชิตตอนนี้เข้าได้ทางเดียวนะครับหมอชิตตอนนี้เข้าได้
นี่ครับ
วิ่งจากวิภาวดีเท่านั้น
รถกำลังนะครับกำลังตักกัน นี่ครับ
ตอนนี้คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ทีมงานนักข่าว ตั้งหลัก
คาเฟ่
นะครับ
เขาเริ่มไม่เขา
ตั้งหลัก พื้นที่มีการกันพื้นที่นะครับไม่แก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับเพราะว่า ทุกอย่างทำงานแข่งกับเวลานะครับทุกอย่างทำงานแข่งกับเวลาเท่านั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกันคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องออกมานะครับด้านในจะเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเลยนะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี ทางหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับตอนนี้จะวิ่งรถเข้าไป 20 คนนะครับ แล้วก็มีนักเลงแนวร้องตำรวจนะครับอาสานะครับมารถบัสมา กันพื้นที่ให้
ดูการนะครับดู
แล้วก็มาช่วยใน
การที่เจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ
ทั้ง 1 คันรถบัสเลย
นี่ กับค่อยๆนะครับเขาก็พยายามที่จะ
สามารถที่จะเข้าไป
หานะครับ
เที่ยวที่
หาผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็
ตัว
สแกนดูนะครับว่ามี
คุณท่านใดนะครับ
ผู้ที่นะครับยังไม่เสียชีวิต
สามารถเข้าไปดู
อยู่ติดภายในอาคารนะครับ
การ สำหรับ
เป็นจำนวนมากนะครับนะ
การเกิดขึ้นได้
ถือว่าอาคารนี้ถือว่าโอ้โหใหญ่มากนะครับ
ก็เยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้
ให้ทุกคนดู
นะครับสวนจตุจักรเปิดทำการตามปกตินะครับสวนจตุจักรเปิดทำการตามปกตินะครับ สามารถเข้าไป เลือกซื้อของที่สวนจตุจักรได้เพราะนักท่องเที่ยวหลายท่านก็ไม่รู้นะครับว่าพื้นที่ที่ถล่มตรงนี้นะครับกับพื้นที่ของจตุจักรที่ติดกัน ภาวนาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้หนึ่งอยู่ข้างล่างจะรอดไหมก็ภาวนาอย่างเดียวเลยครับว่าขอให้เก็บทำงานเท่านั้นนะครับจะเห็นได้เลยว่า
ก็ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับใครที่
รวมได้เลย
ติดอยู่ข้างใน
ค่อยๆเก็บจากด้านล่าง
ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
ค่อยๆเก็บจากด้านบน
ในเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่อยากให้ใครนะครับได้เจอ เรื่องราวแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ทำงาน
ประสบการณ์นะครับสำหรับ
เรื่องของเวลาเป็นสิ่งสำคัญ
รัฐบาลไทยด้วยนะครับ
เรื่องของเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับตอนนี้นะครับทำงานแข่งกับเวลาเลยนะครับเพราะว่า ผู้รอดชีวิตได้1ผู้ประสบครับหลังจากที่ตึกถล่มครบ24 ชั่วโมงแล้วเพราะว่าช่วงที่เข้าตลาด
ขณะนี้เวลา 14 นาฬิการถเครนใหญ่นะครับได้เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน ครับ
และในช่วง ตอนนี้ต้องวิ่งเปิดแนววางก็วิ่งตามอยู่ระหว่างที่จะเข้า
มาอีกคันแล้วนะครับทุกคน
ส่วนรถแมคโครตอนนี้ทำงาน มี